ปาฏิโมกข์มีกี่สิกขาบทกันแน่ครับ และสวดทำไมจะต้อง227 สวด150ไม่ได้เหรอครับ
ขอการนะครับ จริงๆแล้วเรื่องหลักฐานสิกขาบทมีเท่าไหร่เนี่ย ชัดเจนมากเลยนะครับอยู่ในพระวินัยปิฎกปริวาร ก็จะมีระบุไว้ชัดเจนด้วยว่ามี220สิกขาบทนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะนับอธิกรณสมถะด้วยก็จะมี227มีบุคคลที่เขาไปอ่านจากพระสูตรที่มีกล่าวถึงสิกขาบท150กว่านะครับสาธิกะ แล้วก็เอาตรงนั้นแหละ มาเป็นหลักฐานเราเองนะว่าสิกขาบทมีแค่150แล้วแถมไปตัดออกเองด้วยนะ ตัดออกเองด้วยว่าจะเอาตรงไหนออกซึ่งปัญหาคือถ้าไปตัดอย่างนั้นน่ะตามที่ บุคคลกลุ่มนั้นเขาทำเนี่ยนะครับ ปาฏิโมกข์จะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นแล้วนะ ตามหลักฐานในคัมภีร์พระวินัยปิฎกมหาวรรค อุโบสถขันธกะนะครับ ภิกขุปาฏิโมกข์มี5อุเทศ1นิทานุเทศ2ปราชิกุเทศ3สังฆาทิเสสุเทศ4อนิยตุเทศแล้วก็5วิถานุเทศ ท่านทราบไหมครับว่าที่เขาไปตัดออกเนี่ยเหลือ150ก็ตัดอะไรออก ตัดอนิยตออกแล้วก็ตัดเสขิยะออก ผมก็เลยถามเข้าไปแค่นี้เองนะไม่นานนี้ผมมีประเด็นขึ้นมาอีกนะ ว่าปาฏิโมกข์มีกี่อุเทศ เขาจะตอบยังไงครับนี่ ภิกขุปาฏิโมกข์มีกี่อุเทศ ซึ่งหลักฐานเรื่องภิกขุปาฏิโมกข์มี5อุเทศเนี่ยมาในพระวินัยปิฎกมหาวรรคด้วย ซึ่งกลุ่มบุคคลนั้นเนี่ยเขาชอบตัดตรงนั้นตรงนี้ออกนะครับหาว่าเป็นคำภาษาวกใช่ไหม อย่างนี้พระวินัยปิฎกมหาวรรคจะตัดออกด้วยไหมคราวนี้ อย่างหนึ่งก็คือมันไม่ควรจะไปเอาอย่างนั้นแต่แรกแล้วนะครับไปเอาพระสูตรมาค้านพระวินัยมันไม่มีนะ เพราะพระสูตรเนี่ยพระองค์ตัดให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของบุคคลผู้ฟังในขณะนั้นๆนะครับ ซึ่งคำว่า150กว่าข้อตรงนี้เนี่ย ในอรรถกถาและฎีกานั่นก็อธิบายไว้ด้วยว่าหมายถึงอะไรนะครับก็คือหมายถึงว่าเป็นสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้ในขณะนั้น ภายหลังจากนั้นสิกขาบทมีเกินกว่า200ท่านกล่าวไว้แบบนี้นะครับ มันก็มีหลักฐานชัดเจนอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วไปหาเอาตรงนั้นมาแล้วก็จับเป็นจริงเป็นจังแถมไม่ตัดเอาเองว่าจะเอาตรงไหนบ้างอีก มันมีประเด็นให้แย้งได้เยอะเลยนะถ้าจะเอาแบบนั้นนะผมถามไปว่ารู้ได้ยังไงว่าต้องเอาตรงนี้ออกบ้าง เพราะตรงนั้นเขาไม่ได้บอกเลยนะว่า150ข้อมีอะไรบ้างตรงนี้อาจารย์สมบูรณ์เคยทำหนังสือด้วยนะอาจารย์สมบูรณ์เสริมไหมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของปาฏิโมกข์เนี่ย ถ้าเราดูใน วัชชีปุตตสูตรใช่ไหมฮะอังคุตตรนิกาย ติกานิบาต ถ้าหากว่าใครอ่านฉบับมหามงกุฎนะฮะเล่มที่34ถ้าหากว่าฉบับบาลีก็เล่มที่20เวลาที่เรา อ่านตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการบอกถึง สิกขาบทนั้นๆซึ่งไม่มีข้ออธิบาย ว่า สิกขาบทที่พระองค์ตรัสนั้นนะมุ่งหมายถึงสิกขาบทอะไรบ้าง อรรถกถาก็